มาพี่น้องผม แกงผักขี้เหล็กใส่หนังเนาะคุณ พ.ศ. เนาะ แจ่วบอง เจริญอาหารที่ พ.ศ. ตอนนี้ หมกปลา หมกปลากินแซ่บๆ เด้อ เอา
ผู้ละสองเบรก
คนหนึ่งผู้ละสองเบรก เอาโลด เอาโลด ตกผู้ละสองเบรก โกมิดได้สาม เจ้าได้สอง
นี่ นี่ ไม่เอาเนี่ย เอา เบรกหนึ่งเอา บ่เมาย้อนหรอก เดี๋ยวเอาหรอก
อย่าส่งยำอาย บ่ได้ดอก กินลงไป
แต่ไหนไม่
เป็นหยังก่อน
เอา มันก็เข้า กิน มันก็สิเข้าใจความอยู่ตัว เอากินซ้ำนี่หนึ่ง เออ คันเป็นบางแง่บางใดข่อยบ่ให้กิน ข่อยก็ฮู้ว่าหมู่เจ้าต้องกินคู่มื้อ
เจ้าบ่อยาก
แต่หมู่เจ้าเหนียมอายก็แล้วแต่หมู่เจ้า
เจ้าบ่อยาก
คันบ่กินหมู่เจ้าก็กินข้าวบ่ได้
เจ้าบ่อยากแลแท้กินมันก็กินโลด อย่าไปคิด คือข่อยยังพ่อว่าอยู่ดิ ข่อยมันกิน
เพราะอย่างนี้นะ มันก็กับแกล้มมันก็ได้อยู่เด้ แม่นบ่เจ้าว่า กับบรรยากาศแนวนี้พี่น้องผม บรรยากาศดอนปู่ตา อยู่ปู่ช้าง ปู่เอ้ย ขอบายหำเนี่ย บายหำปู่ช้าง
อันซ้อน
อันซ้อน ข่อยก็บ่อยากมีหำใหญ่แนวนี้ดิล่ะ คันหำใหญ่แนวนี้มันเสื่องคนบ่ได้ มันต้องเสื่องม้าเสื่องช้าง
มันผสมดุล
ลาบปลา ลาบปลาเจ๊น้อย มื้อนี้เป็นจังไดรสชาติ ขอเบิ่งเต็มๆ บ่ต้องยูมา บ่ต้องยูมาพ่อ กินไปมักยูมักจับเลยเด้ ห้อมห้อมห้อมจับอีกแล้ว
การวัดเนาะ ของเจ๊น้อยมันก็
หึ
มันไทยมันไปฝุ่นไป
มันไทยมันเจ้า เออ มันไทยมันสิได้กิน อันนี้ไปให้มันแย่สองวันเนาะ
เจ้าเจ้าละมันพอ
พอ
คันได้บ่กิน
หมดบ่
เบิดบ่
ก็อยากตาม
ผู้ละคนหวยเทิงใจท่าเทิง
เป็นหยัง
ลูกแม่โก้
เป็นหยัง อยู่หั่นบ่
ไปอยู่หั่นเมื่อวานยังบ่แล้ว
อยู่เบิดมื้อพร้อม
อยู่คุยกันอยู่หั่นแหล้ว โอ้ย กูฮ้อนหูฮ้อนหวย แค่ท่าก็ไปบอกแต่เรื่องนั้นเรื่องนี้ ที่พอมันคุยกับเอียนนั่น เอียนก็
เว้าเรื่องใด
ปากคือกรุบเจ้าเขียว
อีเมียบักอ่ำบ่
ย่ายาย
เอาไปทางการเลย
มันบอกอีหยังแหน่มันบอก
เอาไปทางการเลย
โอ้ย ก็ทำเล็กน้อยหมู่นี่เอาเนาะ แม่เฒ่าก็บ่มัก
ข้อยก็เบิ่งกับแม่เฒ่ามักมันก็สิได้อยู่พุ่นล่ะตัว
บ่พากันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ แม่เราก็ฮ้อนหวยจังสิไล่แนวใดบักอ่ำก็บ่หนีจากศาสตร์ ว่าจะไปเฮ็ด
มันต้องหารับจ้างนะ
ว่าจะไปเฮ็ดงาน ตัวอีแม่ตัวเงิน 700 ไป อยากได้ไปใหญ่ฝุ่น ได้กับหมู่ข่อยกับอีดารา ต่อมากับบักซักนี่บัด
ไปเฮ็ด มันบ่เฮ็ดตำบ่
เอาตัวอีแม่ไปรถลง รถฝุ่นลง จากรถพระจันทร์ทอง ลงแล้วไปหันเด้อ มื้อรุ่นบัดสิไปเฮ็ดดอกก่อนนะ เป็นไดมันห้ามนี่แล้วใหญ่บัดว่า มาตัวอีแม่
เบิ่งเงิน
ได้มาชวนกูไป ไปขนไปแบกไปหั่นสามสอบเต็มเมือคันแท้
เท่านั้น
เออ บัดเอาไปมาบัดมื้อผู้ตัวไปค่ำๆ จ่มหยังบ่ออกไป กูให้ยืมรถอีหลาไปส่ง ก็ยังกวางอยู่หั่นคือเก่า
โอ้
ทางเงินเพิ่นเอาแล้วบาด บักสักบ่ทันให้มันดอก แต่ว่าเขาก็คุยกัน เขาลึงกัน ไปได้เรื่องงานบักสัก กูแบกสองสอบ
งานบักสัก โอ้ย
ได้งานบักสัก
โอ้ย
มันจะคำบอก ทางเงินอยากเอาของอีแม่ ถามว่ามันได้เท่าไหร่เนี่ย บัดอีแม่ก็ซื้อเลี้ยงเราความพอดี
มันก็เลี้ยงเขา เขาเฮ็ดเวียก
บ่แล้ว หมายถึงว่าซื้อบักอ่ำ แต่ว่าฝุ่นบ่ทันลง เป็นไง
ฝุ่นไปทางใด
ตันหนึ่ง เฮ้ย นี่นะมองนี่มองข้างเดียวหน่อยๆ เย็นขายแล้ว พามาขาย ขายบ่เพี้ยนเบิดเลยดิ เหลือข้างเดียวห้อง
เหลือข้างเดียวขอกงูน่ะ
เดือนอีหลัดเจ็ด
พูดของยายผ้า
เออ ผ้าขาย
ขายไป
ขายพ่อยังเพี้ยน เอาของหน้าเพิ่นเบิดดิ
แถวนี้แม่นหมด
แม่นหมด เหลือข้างเดียวนี่
ข้างเดียวพูดของไอ้บัตรนั่นนะ
ของบัตรนี่แม่ ผ้าก็ขาย
ติดของไอ้บัตรลัด
แล้วของเขาอีแม่มันอยู่
กลาง
อยู่กลาง เขาเลยโยนว่าให้ขายให้เพี้ยนให้มันติดกัน
เอามาเอาพี่
เออ เรียกฟัง
แล้วเนี่ยให้ไม่ต้องวันมาเอาขอบเอา เว้าให้ความเข้าใจง่าย
ๆ เพราะว่ามัน
แค่แรกนั่น
เออ แค่แรกนั่นแหละ ประมาณ 3 ไร่นี่แหละ
คนบ่ทันตาย มันว่าหน้าบ่หีแล้ว มันก็บ่ไหวแหละ
มันมีแต่ลูกนี่เผาผลาญเบิด มีแต่บักมิดแล้วมันบ่ทันขายเย็น เจ้าของบักมิดอยู่ ธ.ก.ส.
ก็ซ้ำขายนั่นล่ะ กลัวบ่มี จังใดเขาก็ต้องมาไล่ คล้ายๆ ว่า ไล่ขายทอดตลาดน่ะ แม่นบ่พ่อใหญ่สอ
เออ ตอนนั้น
มันเป็นแนวนั้นเด้
ที่แม่นอยู่
บ่มีแนวใช้หนี้ดอก บ่ส่งอันนั้นอันนี้ แต่เบิ่งเขาสิยึด
แล้วเขามาทอดตลาด
เขาสิฟ้องยึดขายทอดตลาด ถ้าเบิ่งโลด หน้าเจ้า
ก็ได้ตัวนั้น
บ่ทันได้ขาย เขาได้ 53 สอบ
บ่ เขา ธ.ก.ส. จักเสร็จ
โอ้ย
พอ 2 ล้านบ่
โอ้ย ก็สิไปซื้อไป
เออ หน้า
แล้วหน้าพุ่นที่บ้านของเมียข่อยกับเขาที่บ้าน
มันถึงล้านอยู่บ่ว่าสองหม่องก็ได้เพิ่น มันบ่แม่นทำเล
บ่แล้วเงินบ่ปานพุ่น ยืมหยังก็
ยืมนั่นยืมนี่ เดี๋ยวนี้รวมหนี้อย่างอื่นพร้อมบ่เย็น
ถึงดอกเนาะ ดอกปีนึง 70,000
ไปเทแจพุ่น เทแจพุ่น
เอาเลย
ปีนึง 70,000 ปีนี้เขาบ่ทันมา ปีกายข่อยเสีย 4,000
เออ
มีแต่ดอก เปลี่ยน แต่ดอก 70,000
เออ มันเงินบัก 8 ล้านเนาะ 800,000
เขาไปลองจักบาท ของเจ้าจักบาท
150,000
โอ้ย ก็พอฟังจังซี่ แบบพวกนี้มันฟังบ่ได้หรอก บ้านนอกบ้านนา อาชีพดำนา ติดหนี้เป็นล้าน มันจะเอาไสไปใส่เขาวะ
เอายิ้มมาง่าย เอาไว้มาจุบมันออมทรัพย์ ออมทรัพย์จนเมียข่อยไปสร้างวีรกรรมกับอันภาษา
ผู้ใดเป็นหัวต้นคิดต้นใดอย่างนั้น
นำกันแท้จริง
โอ้ นำกัน นำกัน ความผิดร่วมบ่เป็นหยังหรอก
แต่ว่าตอนใส่บันบ่ บันซ้ำบ่ต้องไปเอาหยังกับพวก มันเป็นจิตรายวันนี่มันหนักเลย เอาซื่อข่อยไปเอาอยู่กุดซุ่ม บ่ได้ บ่ทันอีจันข่อยก็ได้ขัด
รายวันบ่
เอารายวันพุ้น บ่ทันกูสิลงมาพี่ แต่ละมื้อบัด
เอาหนี้รายวันสมมุติ คันจ่ายมื้อละ 500 ก็ตามเนี่ย มันก็เจ้าหาบ่ได้มื้อละ 1,500 เจ้าสิอยู่ได้บ่ชีวิต คันเจ้าจ่ายมื้อละ 500 อะ
มื้อละ 100 ก็บ่ได้เด้ คันบ่นี่
มื้อละ 100 ก็หนักเด้อ อย่าว่า
เอา เตือนเป็นอุทาหรณ์ ไทบ้าน บอกแน่ว่าเป็นหนี้รายวันบ่ดีจั่งใด บ่ควรจะเอาแบบใด
บ่ต้องไปแตะซะเลย บ่มีหยัง มีเกียกินเกีย คันคือบ้านเฮา
บอกเขาแนะนำ เพราะว่าเจ้าของเป็นผู้ประสบการณ์ตรงมาแล้ว เขาสิมาหาคู่มื้อแม่นบ่
มาซุมื้อ ค่ำนี่เขามาดิเนี่ย บ่เจ้าเดียวที่บ้าน เจ้าว่าจักเจ้า มันค้ำกันที่บ้าน
บ้านเฮามีความรู้สึกจั่งใดเขามาคู่มื้อบ้าน
มาเจ้าของบ่รับผิดชอบ กูบ่ฮู้เรื่องฮู้ราว คือเอาตัวรอดผู้เดียว
ลักหนี
บ่ ข่อยบ่เกี่ยว
ร้อย
บ่ มันก็
บ่เกี่ยว
เฮาบ่เว้าถึงปานนั้นดอก ไอ้หนีบ่หนี บ่ได้สนใจ แต่ว่าที่เฮาเว้านี่ เฮาเตือนภัย เตือนสติ
ผู้เขาเอาก็เรื่องของเขาดอก แต่ว่า
ผู้เจ้านี่เขาสิบอกว่า ตอนเอามาคือทั้งกราบทั้งไหว้เว้านี่หวานปานน้ำผึ้งแม่นบ่ ตอนไปเอา แต่ว่า ตอนสิจ่ายเขาคือหนี อันนี้ข่อยก็บ่ได้เข้าข้างเงินกู้เด้ แม่นบ่พ่อใหญ่สอ
เขาจัก
เออ ตอนสิจ่ายไปหยังคุณคือหนีคือลี้คือบ่ายเบี่ยงคักแท้ ตอนสิเอาคุณคือบ่ยากจังซี่นะ
ประสบการณ์นี่เราผ่านเลยล่ะ เราผ่านแล้วล่ะ ให้กว่าของกูอยู่
มันก็เป็นอุทาหรณ์ให้คิดอยู่เด้พี่น้อง โอ้ ปลาแดก
ขึ้นนาโซ
ปลาแดกเจ๊น้อย
ขึ้นนาโซ แล้วก็
เออ
มานี่หยังก็อีสังเมือพินอยู่นี่ มันไปไสวะ ดีไปทาฝา ฝาเงินเขา เสื้อหมดแขกที่บ้าน โทรศัพท์มาเปิด เขาไปกดรับ เฮ้ย ไปรับให้หยังบ่ เขาบอกแขก เขาอีสม <laughs> หลายคน
ยี่อยู่นำดอนนี่
คำพุ่นอยู่บ้านไผ่พุ่น
ชีวิตดีๆก็ยังชีวิตลำบาก
ผมบ่มักนี่บอกพอแฮง อย่าไปยุ่งไปเกี่ยว กูบอกซะ
บ้านนี้เพิ่น คันว่าให้ก็มีเหตุผล คือจังใดหมู่เจ้าว่า คันบ่กู้สิมีใช้บ่ เพิ่นว่า มันมีทางออกเสมอเด้ ชีวิตแม่นบ่พ่อใหญ่สอ ครับ ฟังเด้อครับ มันมีทางออกเสมอให้หมู่เจ้า บ่ต้องไปกู้เงินดอกก็มีทางออก คือจังโกมิตรบอกมีเจียกินเจีย เฮ็ดได้บ่ มันต้องเฮ็ดได้ ผู้ที่บ่มีหยังต้องเฮ็ดได้ กันไปรับจ้างเอาบาดนี้
เฮ็ดไปมื้อรับจ้างก็มื้อหนึ่งก็บ่จ่ายมื้อต่อมื้อเด้
ไปรับจ้างเอาแม่นบ่จ่ายมื้อต่อมื้อ แต่ว่าอย่างน้อยๆ มันเป็นใช้แรงงานแล้วมันเป็นเงินบริสุทธิ์
เขามาเก็บบาด เขามาเก็บมื้อต่อมื้อนี่บาด
เอาหมายถึงว่าคันเฮาบ่กู้เขา
กู้ไปลงทุนมันสิเป็นตามีกำไรใครเนี่ย กู้ไปเล่นนี่บาด
มันมีผู้ใดกู้ไปเล่น
หวย
ซื้อหวยเล่นโบกเล่นไพ่ เราเอามีปัญญาจ่ายเขาวะ
เพราะคำปันตายกันไปนำกัน 200 ก็มีวาด โอ้ย ที่ว่าเดี๋ยวอีน้องมาทงชัยอีหยังอีผ่านมันจะปงไปเสียหลองแล้ว
บ่เอ่ยนามเขาเด้อ บ่เอ่ยนามเขาเด้อ บัดเทื่อเขาฟ้องเจ้าได้อะ ข่อยบ่ยุ่งบ่ยากเขาแม่ อย่าไปเอ่ยนาม อย่าไปเอ่ยนาม เว้าผู้นั้นผู้นี้แบบบ่ต้องเอ่ยชื่อเขา
เว้ากันลองซองลองซองค่ะ
ก็แล้วแต่เพิ่น
แล้วเจ้าของมัน
คันบ่มาเดือดร้อน เจ้าเดือดร้อน ข่อยมันบ่เป็นหยังดอก
บ่ย้อนมึงดอก บ่เป็นจังเฮาใส่กิน แกงผักขี้เหล็กครับผม ใส่หนังอย่างดีครับ
ลาบปลา
เพิ่นว่าแอดแท็ก บ่แท็ก บ่แท็ก
อันนั้นไปไม่ใช่ทองวัน
แกงผักเหล็ก
ทำได้กินสองคำก็อิ่มแล้วบ่เนาะ กินอีก ปานนั้นล่ะ เป็นไงเบิ่งกูละเนาะ เมียเขา ย่านเขาเบิ่งก็กินให้ลูกให้เต้าเบิ่งหั่นตั๊ว
ฮอดพุ่นบ่ฮอดไต้หวัน
ฮอดเอธิโอเปียพุ่นคันเขาเบิ่ง
เบิ่งตัวโลกนี่เขาเบิ่ง
เดี๋ยวพูดดี
ว่า แต่ว่ามันไปซื้อมากิน ว่ามาอาหารอีสานก็ซื้ออาหารอีสานมา
มาเด้อพี่น้อง
ก็กินตั๊วเนาะ
ช่องไก่เนาะ นี่กินบ้านเฮาบ้านๆ นี่ล่ะยังแซ่บครับผม บางเทื่อกินยอพิซซ่า บางเทื่อโดนๆ เทื่อสิมีเงิน มันจะตุยนะท่านมากิน บ่ว่าตุย บ่เอ่ยชื่อ
บ่เห็น บ่ อย่าไปเอ่ยชื่อผู้ใด คันเฮาเว้าถึงเขาในเรื่องที่เป็นการ อาจสิเป็นการนินทาว่าร้าย อย่าไปเอ่ยชื่อเด้อ จำไว้เด้อ คันออกสื่อออกใดเขาเบิ่งคลิปนี้ เขาเทื่อเขาขึ้นอยากฟ้อง เขาฟ้องเฮาเด้
บอกไปขนฝุ่น บ่เห็นหน้าที่ บ่เห็นหน้าที่ เวลาก็บ่เห็นหน้าที่
ดังเลย เนี่ยสัตว์ออกแล้ว
เนี่ยสัตว์ออกแล้ว
ถ้ามันตันอีเดียวดมผักหอมเลยผักบัว
ดมเฮ็ดหยัง ดมให้มันเป็นหยัง
โล่งมันโล่งจังหน่อย คนกินมันเป็นกัน อีปอคือกัน
มาพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้อง แกง
ผักขี้เหล็ก
ผักขี้เหล็กเละๆ ใส่หนัง
นี่แล้วมันจังแซ่บ
หมกปลาแจ่ว แล้วก็ลาบปลา
เขาต้มร้อนโพด
บ่
มันเป็นผู้เฮ็ดเปียก็เปียเลย บางทีต้มเป็นตอนก็มีเลย ข่อยก็ต้มได้อยู่นี่
อ้าว มันอยู่ที่ต้ม ต้มล้นต้ม
บ่
เร็วเนาะ
กับตอนมาเนี่ยปั้นซื่อๆ บ่เหลือแต่ผู้ต้มเลย อีแม่ว่ามันเละอยู่ เป็นใบเป็นหยังผุนก็ได้อยู่ แต่ต้มอย่าไปคนมัน ลวกซะก่อนลุงเพื่อน
เจอกันพี่น้อง ขอบคุณคุณ พศของเฮา แล้วก็โกเม็ด เอา บ่าวมี ขอบคุณครับ กิจกรรมดีๆ แนวนี้ มากินข้าวกินน้ำ อยู่ใต้ภูช้าง ข้างดอนปู่ตาแซ่บๆ พี่น้องผม กินง่ายแซ่บๆ จวดจัดไป
มากินนำเพิ่นนี่ล่ะ มันจะ